ดอกน้อยหนึ่งดอกหนึ่งจุ่ม กำลัง ออกมาจ้ะนี่ อีกหนึ่งจุ่ม เห็ดเริ่มไหวแล้วจ้ะนี่เริ่มเก็บมองละดอก เริ่มบ่มีแล้ว สวัสดีจ้า กลับมาพบกับเราอีกแล้วจ้าในตอนค่ำ ของมื้อนี้ พามาหาเลาะเห็ดที่เก่าละจ้า
มาซองครับวันนี้มาซองแหมวันหนึ่งของคืนหนึ่งนะครับ
มาสองทั้งคืนเนาะ
ตอนกลางวันเขาไม่ได้มาครับ คนเยอะเนาะทำงานตัวเองเขาทำงานครับทำงานประจำ
ค่ะมาไปหลุนน้ำกันจ้าปะ
ไปเอามารุ่นกันวันนี้ครับคืนนี้จะได้นักน้อยๆ ไปไปรุ่นด้วยกันครับ ใส่หน้าตาไปเลย
อ่า
อ่า สาวหน้าตามาเจอสามไข่ วันนี้มากันสองคนครับสองไทยกับสาวนัด
<laughs> ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะเนาะมาเก็บตก
อืม เก็บตก รอบสองจะออกมานอกนะครับพี่น้อง <laughs> เรารุ่นกันไปเรื่อยๆครับ ไม่เป็นฝนนะครับยับ เลี้ยงกอครับ
เห็ดแดงกอ แดงกออีกดอกเลย
ทีละดอกครับ
เจอละโงกแล้วจ้ะ
ไปครับหาประสบการณ์
เหมือนตา ไม่ดีเอ็นดู เห็ดแดงกอคือเห็นหมองละดอกอะพี่น้องเอ้ย
ที่ละดอก
ออกน้อยๆเนาะ
อืม
เห็ดดานเห็ดดาน
อืมครับไข่ มันหลายๆตูมเนาะ
อืม ตุ้มเดียว เห็ดหยังนี่ โอ้เห็ดตะไคร้
ดอกกำลังงามๆกันนี่ ดอกหนา สวยงามมาก
จีหอมหอม ตำป่น
หมดแล้ว
มื้อนี้เอาไปเอามาเปลี่ยนแผน มาซองเห็ดตะไคร้ดีกว่าเนาะ
อืม
หาไต่เห็ดตะไคร้ดีกว่าจ้า ว่าเห็ดหยังก็เอาเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อีกดอกนึง
ดอก กำลังน่าฮักคำนี่
<laughs> โอ้ ขาเพิ่นอยากไปนำ
อืม
เหมาะเหมาะเหมาะ
นี่มีดอกมะม่วงครับตะไคร้ โอ้ดอกสวยขนาด
กำลัง
ตูมงามงาม หนาเนาะ มีน้ำหนักเนาะ พี่น้อง มาใหม่เดิม พื้นก่อน พื้นตะวาเนาะ
อืม
บานนะ
บ้านจ้อย
อืม แต่มันจะเป็นไข่อยู่เนาะ
มันมีบ้าน บ้านมื้อเสาร์มั้งเพิ่งออกมื้อเสาร์นี่มั้ง
ที่ หนึ่งเนาะ
หนึ่งกับน้ำพริกค่ะ
อืม
รอบเก็บตกก็จะเฮ็ดเนี่ย หมดไว้เนาะสามมื้อสี่มื้อ อาทิตย์หนึ่งเหรอเนาะ
อืม
หาต่อ
อืม
กำลังสิงางะ
อืม ไปหาต่อครับ
อ้าวเจอไข่หน่อยละ เจอทั้งไข่
ทั้งตูม ทั้งบาน
ทั้งบาน
เอ้า
อ่ะถึงเนี่ย
อะไร นึ่งแสบๆนะพี่น้องนี่นะ
อันนี้บ่เอาเด้อเจ้าเป็นเสือมัน เหลือไว้เนี่ย
น้ำจิ้มกับน้ำพริกข่า ลำแตะๆครับ ไป
เก็บตกเหมือนกันได้ก็เอาเนาะจ้ะ
จะมีรอบสองอยู่เนาะ
<laughs> รอออกไม่เนาะ
ชุดหนึ่งนี่ชุดแรก กำลังจะผ่านไปละ
ชุดแรกของปีหกห้ากำลังจะผ่านไปแล้ว
อืม ชุดที่สองจะมาไหมเนาะ
ห่อนอยู่นี่ต่อไปคือเฮ็ดหยังโห
อืม เห็ดกอแดงเห็ด จิ้นเนาะ เห็ดทั่วไปก็จะออกเรื่อยๆเนาะ
ถ้าฝนมันติดตกบ่ขนาดนั้นเนาะ
ออกเรื่อยๆ ไป
มือแบบ งูงากหลาย เหลือไข่ดอกเดียวจ้ะนี่ ออกหิ้มต้นใหม่ เดี๋ยวเอามีมัน
นี่เจอแต่บานๆ <laughs> แต่กระบานมาเกตอะไรเนาะ บานหมกพอเหมาะอยู่ครับ
ถ้าบ่ตัดหาสิมันได้บ่หลาย
อืม
ใส่ได้น้อย
ไป
นี่ห้อยคนเก็บแบบนี้เนาะ
อืม
เอาบ่หมด ออกนี่ก็หยาก็ ดอกบานๆสิเต็มตาอยู่แต่นี่ มื้อนี้เฮ็ดบ่งามละ
มีแต่เห็ดบานๆครับวันนี้
ขนาดมานี่นะเนาะ มามื้อเช้านี่พอดีเลย เฮ็ดมันไหวหลอดสุดท้ายแล้วจ้ะนี่
อืม
เฮ้ยมามื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเอ้ย พอได้แกงอยู่เลย ดอกแดงดอกไหนมันบ่อันนะ
ตูม
เฮ็ดก็ไหวคักไหวคักเนาะเก็บกำลังมวนๆพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วไม่มีแล้ว
นี่ อีกสองบานครับ <laughs> อีกสองบาน
ช่วงเขาว่าแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดบุญถ่ายมันก็สิบ้านหมดแต่ที่ก็บอกว่ามันบ้านหมดแล้ว งามอยู่พี่น้องพอได้กินพอได้แกงอยู่ <laughs> พอได้หนึ่งอยู่
เจอไข่แล้วพี่น้อง เจอบานมาหลายแล้ว
เจอใครสิเนี่ยค่ะ สองไข่
ก็ต้องแตก
เขาไปกันหมดเหรออันนี้ก็ตั้งแต่สิแตกออก เน่าให้หมด
นี่เจาะอ่ะ
อืม มันบ่มีเห็ดละ โอ้ย ทางนี้ก็พ้นเก่งเพิ่นเลย คือมันเน่าพี่น้อง ใส่เสื้อมันให้มันเน่า
อืมทั้งตูมทั้งบานผสมผสานกันครับอันนี้
เล็กผสมหน่อย จ้าหาเมื่อออกแล้วอิหยัง หากลับเมื่อแล้วกัน หาออก เฮ็ดดอกหน่อยเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเหมือดซ้ำแล้ว
บ่ได้น้ำ
เฮ็ดบ่ได้น้ำ
ฝนมาตกมันก็ ดอกบ่ใหญ่ครับ
เฮ็ดบ่ได้ซ้ำเฮ็ดหยังนะเฮ็ดเฮ็ดเหมือดซ้ำ
อ่าสาวแนทสรุปผลงานวันนี้ครับ
นี่จ้ะ
ถึงกระตา
เกือบเต็มตามีแต่ดอก
มีทั้งบานมีทั้งตูมเนาะ
อืมทั้งบ้านทั้งตุ้ม
มีทั้งไข่ มีบางส่วนครับ
เกือบเต็มตาจ้ะ
ใกล้จะวายแล้วชุดแรกเนาะ
ชุดแรกหมดแล้วจ้าวายแล้วไม่มีแล้วเนี่ย รอรอลุ้นกันต่อไปจ้ะ
อืม
เฮ็ดหยังสิออกอีกฝนฝนตกมาเรื่อยๆเฮ็ดดิน
เห็ดผึ้งเห็ดกอแดง
เฮ็ดผึ้งเฮ็ดดินเฮ็ดหยังสิออกเนาะ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะกลับมาแล้วพอได้แกงได้กินอยู่เนาะ
อืม
เก็บเก็บ
แกงอันหนึ่งเห็ดบ้านเขาอันหนึ่งครับ
จะได้ตอนแรกก็ขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้เมื่อยแฮง
ดึกแล้ว
อยากนอนละสี่
ครับ
สี่ทุ่มครึ่งละจ้ะนี่
อืม
เราไปกันมื้อทุ่มหนึ่งเนาะ
ทุ่มหนึ่ง ครับสำหรับ เราใช้สาวนัดลาปีลาน้องไปก่อนเนอร์ครับวันนี้นะครับ ไว้ปะกันใหม่ชมคลิปใหม่วันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
จ้า
ปะกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางเพจทาง YouTube เนอร์คนมักเข้าป่าอีสานพาลุยครับ บาย บายครับ